รากที่สอง ของแปดสิบเอ็ดนะครับ ก็จะมีสองค่านะครับรากที่สองที่เป็นบวกกับรากที่สองที่มัน เป็นลบนะครับ อ่ะดูใหม่ดูใหม่นะเรียนนะรากที่สอง ที่เป็นบวกอันนี้เขาหาที่เป็นบวกอย่างเดียวนะเรียนนะถ้าเขาบอกว่าที่เป็นบวกเห็นนะครับที่เป็นบวกอ่าก็คือค่าเดียวเห็นไหมครับถ้าอย่างนี้มีค่าเดียวนะครับที่เป็นบวกก็คือเก้าดังนั้นจะมีตำแหน่งเดียวเห็นไหมครับแตกต่างกันนะถ้าบอกรากที่สองของ ถ้าไม่มีคำว่าบวกเนี่ยต้องมีสองค่านักเรียนจำไว้นะครับหรือก็ใส่ตรงนี้เลยรากที่สองของแปดสิบเอ็ดอย่างเงี้ยก็มีค่าเดียว นะจำไว้นะครับจำไว้นะ อ่ะดูต่อไป รากที่สองที่เป็นบวกของหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แน่นอนนะครับมีค่าเดียวก็คือรากที่สองร้อยที่เป็นบวกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คำตอบก็คือสิบสองค่าเดียว อ่าหนึ่งร้อยสี่ก็คือสิบสอง นะครับ ไม่ยากนะเรียนนะไม่ยากนะครับ อ่ะดูต่อนะครับรากที่สองของหนึ่งร้อยอันนี้ที่เป็นบวกนะครับอันนี้เราใส่สัญลักษณ์มาเลยนะที่เป็นบวกนะครับแน่นอนอันนี้ก็จะมีมีคำตอบเดียวที่เป็นบวกก็คือสิบนะตอบแล้วนะครับ เป็นสิบ นะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับจงหาค่าของถ้าจงหาค่าของรากที่สองของหนึ่งร้อยหกสิบเก้าอันนี้รากที่สองที่มันเป็นบวกของ อ่าหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับดังนั้นเนี่ยก็จะมีแค่ ค่าเดียวนะครับก็คำตอบออกมาเลยนะครับสิบสามนะที่เป็นบวก ก็คือสิบสามนั่นเองนะครับ นะไม่ยากนะครับไม่ยากนะ อ่ะดูต่อนักเรียน ทีนี้รากที่สองที่เป็นบวกของ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนักเรียนก็ จะได้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับอันนี้ก็รากที่สองที่มันเป็นบวกของ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ก็ได้มาแล้วนะครับคือ ศูนย์จุดสาม ได้เลยนะครับอันนี้นักเรียนก็มาตอบได้เลยทำแค่นี้พอนะครับไม่ยากเลยดูต่อไปถ้ารากที่สองของ หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับในการคิดก็แน่นอนนักเรียนก็ต้องคิดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นไอ้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ย นะมันมันเป็นเอ่อสิบสองดังนั้นเนี่ยมันเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็จะออกมาเท่ากับ หนึ่งจุดสอง นะครับ อ่ามีค่าเดียวนะเห็นไหมครับมีค่าเดียวก็ตอบเท่ากับ หนึ่งจุดสอง นะ หนึ่งจุดสอง นะครับยากไหมนักเรียนเห็นไหมอ่ะค้างให้ไว้หน่อย นักเรียนจะได้ดูนะครับ ไม่ยากนะต่อไปดูนะครับ จงหารากที่สองอันนี้ที่เป็นบวกนะครับมีค่าเดียวนะลูกนะ นะครับเป็นบวกของสี่ต่อเก้า นะเมื่อเป็นบวกปุ๊บ นะก็จะมีค่าเดียว สี่ต่อเก้าเนี่ยแน่นอนนะครับ เราถอดกลนมาแยกกลก่อนเนี่ยเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับแยกกลมาก็ได้สองส่วนสามที่เป็นบวกนะครับ นะคำตอบก็คือสองส่วนสาม ไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับเป็นบวกอย่างเดียวนะมีค่าเดียวนะครับ นะจงหาค่าของรากที่สองที่เป็นบวกของสี่ส่วนเก้าก็จะมีค่าเดียว สองต่อสามนะค้างดูนิดนึงนะครับสองต่อสาม ดูต่อไป อ่านะครับทีนี้มาดูหารากที่สองที่มันเป็นลบได้อย่างไรนะก็หารากที่สองที่มันเป็นบวกแล้วเติมลบเข้าไปนะสิอ้าวดูเลยถ้ามันเป็นลบเห็นไหมครับรากที่สองที่เป็นลบอย่างนี้ก็มีค่าเดียวนะครับติดลบเข้าไปฟึบก็ใส่ลบข้างหน้าไปนะเรียนนะฟึบใส่ลบข้างหน้า นะครับ ก็ออกมานะครับ คือลบเก้านั่นเองนะครับลบเก้านะเห็นไหมครับรากที่สองที่เป็นลบอย่างนี้นะครับมีค่าเดียวนะ อยู่ต่อไปนะครับ มันจะมีค่าเดียวนะครับมีค่าเดียว อ่าทีนี้มาดูรากที่สองจงหารากที่สองของสองกำลังสอง รากที่สองของ สองยกกำลังสอง นะ อันนี้ไม่ยากนะเรียนนะก็คืออะไรกันนักเรียนก็ยกกำลังสองเข้าไป สองยกกำลังสองได้เท่าไหร่ครับ นะก็คือ สี่ใช่ไหมลูก นะสี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คำตอบก็คืออะไรครับสองนั่นเองนะมีค่าเดียวนะครับรากที่สองของสองยกกำลังสองก็คือ สองยกกำลังสองก็ได้สี่นะครับก็ได้เท่ากับสอง นะตอบมีค่าเดียวนะครับเท่ากับสองนั่นเอง ทีนี้ถ้ามันเป็นลบนักเรียนเห็นไหมครับ รากที่สองที่มันเป็นบวกของลบสองยกกำลังสองกำลังสอง ทำนองเดียวกันไอ้ตรงนี้นักเรียนก็ทำให้มันเป็นบวกก่อนเห็นไหมเพราะว่าลบสองยกกำลังสองเนี่ยมันได้สี่อันนี้ก็จะตอบออกมาค่าเดียวก็คือสองนั่นเอง นะครับเห็นไหม นักเรียนอย่าสับสนนะครับ ปีกย่อยมันเยอะเรื่องนี้นักเรียนต้องพิจารณาดูให้ดี นะอย่าสับสน นะครับถ้าสับสนแล้วนักเรียนอาจจะงงแล้วก็หาค่าผิดพลาดได้ง่ายๆนะครับ พิจารณาตรงนี้ให้ดีนะครับพิจารณาให้ดี ดูต่อไป มาดูนะครับถ้าเป็นรากที่สองของสี่ยกกำลังสองแน่นอนครับ อย่างนี้ก็จะเอาสี่มายกกำลังสองก่อนเฟิบเป็นที่เป็นบวกนะครับ รากที่สองของสี่ยกกำลัง สองนะที่มันเป็นบวกก็ได้สิบหกก็จะมีค่าเดียวอย่างนี้นะเรียน ก็จะเป็นสี่ที่เป็นบวกของสิบหกนะครับ ค่าเดียวก็คือสี่นั่นเอง เหมือนกันถ้าเป็นลบสี่ยกกำลังสองก็จะมี ค่าเดียวนะครับ นะก็ อย่างนี้ทำให้มันเป็นบวกก่อนนะทำให้เป็นบวกก่อน ก็ได้รากที่สองของสิบหก เพราะฉะนั้นเป็นไงครับ ก็ออกมาเท่ากับสี่เช่นเดียวกันนะครับ นะก็เท่ากับสี่ เป็นไงยากไหมครับยากไหมไม่ยากนะครับ อ่ะดูต่อลูก เหมือนเดิมรากที่สองที่เป็นบวกของแปดยกกำลังสอง นะเธอก็เอาแปดมายกกำลังสองเข้าไปนะครับรากที่สองที่เป็นบวกของแปดยกกำลังสองได้หกสิบสี่ แน่นอนตรงนี้ก็ออกมาเท่ากับแปดนะรากที่สองที่เป็นบวกของแปดยกกำลังสองก็เท่ากับแปด นะครับ ลบแปดรากที่สองของ ลบแปดยกกำลังสองนะครับ เหมือนเดิมเธอก็เอาลบแปดเนี่ยมาคูณกันสองครั้งก็จะเป็นรากที่สองที่มันเป็นบวกของ ลบคูณลบเป็นบวกแปด แปด หกสิบสี่เห็นไหมเป็นตัวนี้ก่อน นะครับแล้วก็ถอด รากที่สองที่เป็นบวกของหกสิบสี่ มันก็คือแปดคูณแปดนะเพราะนั้นก็จะมีค่าเดียวเท่ากับแปดนั่นเองอ่ะดูนะครับเท่ากับแปดนะตอบแปดนะครับ อ่ะดูต่อไป เห็นไหมครับตอนนี้ รากที่สอง ของ a ยกกำลังสองนักเรียนครับ มันเข้ากับค่าสมบูรณ์ของ a อันนี้ก็อ่านว่าค่าสมบูรณ์นะครับ เป็นขีดตรงๆมาแล้วก็มี ตัวแปรอยู่ ตรงข้างในเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นตัวเลขถ้ามันติดลบหรือจะเป็นบวกเป็นอะไรเนี่ย ถอดค่าสมบูรณ์ออกมันจะออกไปเป็นบวกหมดนะครับอันนี้อ่านว่าค่าสมบูรณ์นะครับ square root a ยกกำลังสองเท่ากับค่าสมบูรณ์นะไม่ใช่สมบูรณ์นะเรียนนะเขาเรียกว่าค่าสมบูรณ์ของ a นะครับ อ่ะ รากที่สองของเจ็ดยกกำลังสองก็คือค่าสมบูรณ์ของเจ็ด ง่ายๆอย่างนี้นะครับมันก็ออกมาเท่ากับเจ็ด รากที่สองที่เป็นบวกของเก้ายกกำลังสองก็กับค่าสมบูรณ์ของเก้านั่นเองก็เท่ากับเก้า อย่างนี้ก็ได้นะครับ รากที่สองของค่า สิบสี่ทั้งหมดยกกำลังสองก็เท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของสิบสี่ ลบสิบสี่นะครับเห็นไหมพอในเครื่องหมายค่าสมบูรณ์นักเรียนจะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับไม่ผิดทางคณิตศาสตร์นะครับ จะทำแบบตัวอย่างเมื่อกี้ก็ได้นะครับ มันก็ออกมาเท่ากับสิบสี่ นะ นะครับรายละเอียดมันมีหลายอย่างนะ นักเรียนก็ต้องดูค่าให้ถูกนักเรียนถ้าไม่ใส่ไม่ใส่ค่าสมบูรณ์ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันผิดนะครับถ้าไม่มีเครื่องหมายค่าสมบูรณ์เนี่ย พอลบสิบสี่เท่ากับสิบสี่ไม่ได้ผิดเลยนะครับต้องใส่เครื่องหมายค่าสมบูรณ์เหมือนกับเส้นตรงสองเส้นอย่างเงี้ยแล้วมีตัวเลขหรือเครื่องหมายอยู่ตรงกลาง นะ อ่ะดูต่อไปนะครับทำนองเดียวกันถ้ามัน รากที่สองของ ลบ ศูนย์จุดห้า ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับก็เป็นค่า เท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของลบ ศูนย์จุดห้า นั่นเองก็เท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะ อันนี้ก็คือการหาค่าต่างๆก็ไม่ไม่ไม่เอานะครับ การแก้สมการบ้างนักเรียนมาดูนี่นะครับ จงหาคำตอบของสมการ x กำลังสองเท่ากับสามสิบหกนะครับ สิ่งที่ต้องการหาก็คือ นะ x นะครับว่ามันมีเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนมาดูตรงนี้ ก็คือ x กำลังสองเท่ากับสามสิบหก นะ ดังนั้นเนี่ย ต้องหาว่าอะไรที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับสามสิบหกแน่นอนเราก็รู้แล้วก็คืออะไรครับ หกกำลังสองเท่ากับสามสิบหกใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะลบหกด้วยยกกำลังสองก็เท่ากับสามสิบหก ดังนั้นเนี่ยค่านี้จึงมี x เนี่ยจึงมีสองค่านะครับ นะก็ x จึงเท่ากับหกแล้วก็ ลบหกเห็นไหมครับ นักเรียนอย่าสับสนนะครับเห็นไหม x กำลังสองเท่ากับสามสิบหกหา x ตัวเดียวว่าเท่าไหร่มันก็จะมีทั้งค่าบวกแล้วก็ค่าลบ นะครับสองค่า นะอย่าสับสนนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยตรงนี้ถือว่าสำคัญนะครับเรื่องนี้อีกย่อยมันเยอะถ้าเราไม่ ไม่ไม่พิจารณาให้ดีแล้วอาจจะผิดพลาดได้ง่ายนะครับผิดพลาดได้ง่าย อ่ะมาดูคำตอบของสมการอย่างนี้แล้วกันนะครับ x กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ x กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เหมือนเดิมนะครับสิ่งที่ต้องการหาก็คือ x เนี่ยเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย x กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่มันก็จะมีสองค่าเช่นเดียวกันนะครับคือ สิบสองกำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยสิบสี่กับลบสิบสองยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ดังนั้น x จึงเท่ากับสิบสองแล้วก็ลบสิบสอง นะสองค่าเห็นไหมครับไม่ยากไม่ยาก นะครับค่อยๆดู อ่ะดูต่อไป ทีนี้มาดูรากที่สองของ x เท่ากับสี่บ้างนะเรียน รากที่สองของ x เท่ากับสี่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องการหาก็คือ x เนี่ย ค่าของ x เนี่ยเท่าไหร่ใช่ไหมครับค่าของ x เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอน รากที่สองของ x เท่ากับสี่ นะ ต้องหาว่าใน square root อะไรเท่ากับสี่นะอันนี้ก็ มาดูนะครับก็จะพบว่ารากที่สองของสิบหกมันเท่ากับสี่ ดังนั้น x จึงเท่ากับสิบหกนั่นเอง นะหรือนักเรียนจะมายกกำลังสองทั้งสองข้างให้ square root หมดไปก็ได้นะครับ นะเห็นไหมครับเนี่ย อันเนี้ยเราใช้วิธีการ square root อะไรที่เท่ากับสี่นะครับก็ square root ของสิบหกนั่นเอง นะ อ่ะมาดูต่อนะครับหลักการ นะกรณีตัวแปร ติดยกกำลังสองนะครับนะนักเรียนดูนะครับอะไร x กำลังสองเท่ากับสี่เหลี่ยมอะไรนะครับ นะก็ติด square root ก็ได้นักเรียนนะใส่รากที่สองทั้งสองข้างเข้าไปนะครับทำแบบนี้ก็ได้ นะเมื่อใส่รากที่สองเนี่ยอันนี้จะเป็นค่าสมบูรณ์ของ x นั่นเอง นะครับ ก็จะเท่ากับ รากที่สองของ ค่านี้ออกมารากสมบูรณ์ของ x ก็คือ x รากที่สองของอะไรก็จะมีทั้ง บวกและลบถ้าหาสองตัวตรงนี้นะครับ x กำลังสองนะครับมีทั้งบวกและลบนั่นเองนะรากที่สองของอันนี้ค่าสมบูรณ์นะเพราะค่าสมบูรณ์ในค่าสมบูรณ์ในความหมายมีทั้งบวกและลบนะครับ อันนี้การแก้สมการแบบนี้ก็ได้นะครับมีหลายเงื่อนไขเยอะนะครับนักเรียน อ่ะดูต่อไป นะถ้าใส่ square root เข้าไปแล้วทั้งสองข้างในสมการนะครับ ในกรณีตัวแปรติด square root นะครับถ้าตัวแปรติด square root เนี่ยเขาบอกว่า รากที่สองของ x เท่ากับอะไรให้นักเรียนยกกำลังสองทั้งสองข้างเข้าไปเมื่อยกกำลังสองปุ๊บซ้ายมือมันก็จะเป็น x ส่วนขวามือ นะครับ ขวามือเนี้ยก็ อะไรเรามายกกำลังสองเนี่ยนักเรียนก็มันจะได้คำตอบออกมานั่นเอง นะครับข้างข้างขวาเนี่ย นะมันคือค่าอะไรก็ได้คำตอบคือค่านั้นนะ ค่อยๆดูนะครับดูความหมายตรงนี้ จะได้เข้าใจนะครับ นะอะไรที่ยกกำลังสองล่ะถ้าเป็นสองกำลังสองก็คือสี่นะฮะ ถ้าเป็นห้ากำลังสองก็ยี่สิบห้าอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะเริ่มดูตัวอย่างแล้ว จงหาคำตอบของสมการ x กำลังสองเท่ากับสี่สิบเก้าปึ๊บ x กำลังสองเท่ากับสี่สิบเก้าอ่าดูตรงนี้นะครับ เราก็ใส่รากที่สองทั้งสองข้างเข้าไป นะเห็นไหมครับพอรากที่สองทั้งสองข้างนี้เราก็ติด ค่าสมบูรณ์ของ x ก็ได้นักเรียนนะค่าสมบูรณ์ของ x ปุ๊บ ไอ้ตัวนี้ก็คือรากที่สองของสี่สิบเก้าพอเป็นค่าสมบูรณ์ของ x เนี่ยมันจะมีทั้งบวกและลบนะครับสองค่า เจ็ดกับลบเจ็ด นะครับ x ก็จะมีบวกลบตรงนี้นักเรียนอาจจะงงนะคำว่าบวกลบก็คือบวกเจ็ด เจ็ดที่เป็นบวกค่าหนึ่งแล้วก็ลบเจ็ดค่าหนึ่งจะมีสองคำตอบนะครับเพราะว่ารากที่สองของ x ตัวนี้อะไรที่มายกกำลังสองแล้วมันได้เท่ากับสี่สิบเก้ามันก็คือเจ็ดกำลังสองสี่สิบเก้า ลบเจ็ดกำลังสองก็ได้สี่สิบเก้าเช่นเดียวกันนะ ก็จะมีสองค่านะครับเจ็ดแล้วก็ลบเจ็ดนะครับ ทำนองเดียวกันรากที่สองของหกสิบสี่นะครับทำนองเดียวกันอันนี้ก็หาเหมือนเดิมนะครับใส่รากที่สองทั้งสองข้างเข้าไปอันนี้ก็ได้ค่าสมบูรณ์ของ x ซ้ายมืออ่านว่าค่าสมบูรณ์ของ x นะครับ เท่ากับ แปดนะ เพราะฉะนั้น x เราถอดค่าสมบูรณ์มานี่ก็คือบวกลบแปดนะอันนี้ครูใส่บวกลบแปดนะครับคำว่าบวกลบแปดก็คือบวกแปดกับลบแปดนั่นเองนะครับมีสองคำตอบ นะมีสองคำตอบนะครับเห็นไหมครับมีสองคำตอบนะอันนี้นะ ไม่ยากนะครับไม่ยาก อ่ะดูต่อไป ทีนี้ดูคำ จงหาคำตอบของสมการรากที่สองของ x เท่ากับสาม เพราะฉะนั้นรากที่สองของ x เท่ากับสามตรงนี้ เราจะหาค่า x อย่างเดียวนักเรียนก็ต้องมา ยกกำลังสองทั้งสองข้างเข้าไป นะครับยกกำลังสองเห็นไหมยกกำลังสองสองข้างอันเนี้ยซ้ายมือก็ออกมาเป็น x แล้ว ขวามือสามยกกำลังสองได้อะไรอ่ะสามคูณกันสองครั้ง เก้านะครับอันนี้เป็นเป็นมีค่าเดียวนะครับมีค่าเดียวนะเพราะติดรากที่สองที่เป็นบวกนะครับมีค่าเดียว นะเพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับเก้านั่นเอง นะครับนี่คือเป็นคำตอบนะครับเป็นคำตอบของ อการ หาค่าที่รากที่สองของรากสองของ x เท่ากับสามนะครับคำตอบก็คือเก้า อ่ะต่อไปรากที่สองของ x เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ ทำนองเดียวกันอันนี้ก็มายกกำลังสองทั้งสองข้างเข้าไป ปึ๊บนะครับยกกำลังสองไปสองข้างเห็นไหม อันนี้ก็เหลือ x ศูนย์จุดสี่ ยกกำลังสองนะครับ ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสี่ ได้สิบหก ทศนิยมสองตำแหน่งก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ นะสิบหกก็ ทศนิยมสองตำแหน่งก็ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับมีค่าเดียวลูก ไม่ยากนะครับไม่ยาก